สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะครับผมพี่จ๋าก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็พี่จ๋าก็จะมาพาพี่น้องทุกคนมาทำความรู้จักนะครับผมมาทำความรู้จัก เกี่ยวกับ การหาแหล่งน้ำในป่านะครับผมเมื่อวานก็ ผมได้ ทำวิธีนะครับผมถ่ายวิธีการหาแหล่งน้ำในป่าจากต้นกล้วยนะครับผมจากต้นกล้วยนะครับก็ วันนี้นะครับผมเมื่อกี้นี่บังเอิญเดินมาเจอนะครับผมกะว่าจะไปถ่ายคลิปให้ พี่น้องได้ดูเกี่ยวกับเถาวัลย์ที่ว่าผมได้ บอกพี่น้องตั้งไว้แล้วนะครับผมว่า นอกจากต้นกล้วยแล้วนะครับผมก็ยังมีเถาวัลย์อีกที่ว่า เราสามารถหาแหล่งน้ำได้นะครับผมแต่บังเอิญเดินมาเจอ ที่ไอ้ต้นกล้วยที่ว่าผมทำคลิปตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม มาวันนี้นี่แบบว่ามาเจอปุ๊บน้ำล้นเลยนะครับผมล้นออกมาเลยนะครับพี่น้องดู นี่ มันจะล้นออกมาเลย นี่น้ำล้นเลยพี่น้องล้น แบบว่าไหลล้นออกมาเลยนะครับผมน้ำออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็น้ำใสกว่าเดิมนะครับผมใสกว่าเมื่อวานอีกพี่น้องดูเมื่อวานนี่แบบว่า เมื่อวานนี่แบบว่ามันออกมาแค่ครึ่งเดียวเองที่ว่าผมได้กินให้พี่น้องได้ดูนะครับผมวันนี้นี่ล้นเลยนะครับผมล้นมันล้นออกไปเยอะแล้วนะครับผม แต่มันยังเต็มอยู่เลยนี่ยังเต็มอยู่เลยแล้วก็น้ำใสนะครับก็ สามารถพี่น้องทุกคนสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับผมลองไปทดลองทำกันดูนะครับ บางทีแค่ครึ่งชั่วโมงน้ำมันอาจจะยังไม่ออกหรือมันออกน้อยนะครับพี่น้องต้องทิ้งตั้งไว้เหมือนกับติดป่านะครับผมเหมือนกับเราติดป่าต่างๆนะครับเราก็ทำเหมือนกับที่ว่าผมได้แนะวิธีให้พี่น้องได้ดูนะครับผมแล้วก็ทำตั้งไว้สัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงถ้าเรามีเวลานะครับผมหรือว่าถ้าเราเดินไม่ไหวแล้วเราทำแบบนี้ตั้งไว้แล้วก็เรานอนคอยนั่งคอยนะครับเดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาให้เรากินเองนะครับผมนี่เยอะเลยนะครับผมเยอะเลยนี่ล้นเลยนะครับนี่วันนี้ผมก็มากับอาจารย์เพชรนะครับผมพาอาจารย์เพชรมาเป็นเพื่อนนะครับก็ พี่น้องดูน้ำล้นเลยวันนี้ นี่ล้น ไหลออกทางนี้เลยนะครับผมแล้วก็น้ำใสมากนะครับน้ำใสนะครับผมก็โอเคนะครับก็ คลิปนี้นะครับผมก็ได้ทำให้พี่น้องได้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องไปดูคลิปต่อไปนะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็ผมได้บอกตั้งไว้แล้วว่าเดี๋ยวผมไป หาเถาวัลย์ก่อนแถวนี้ไม่รู้มีไหมนะครับผมไม่รู้ว่ามีไหมว่า ไอ้จำพวกเถาวัลย์น้ำจำพวกเถาวัลย์ส่วนมากแล้วเถาวัลย์มันก็ มักจะมีน้ำนะครับผมมักจะมีน้ำแต่เราต้องดูให้ดีนะครับผมบางเถาวัลย์นี่มันก็กินไม่ได้บางเถาวัลย์มันออกฝาดฝาดมันออกยังไงอะ แต่บางเถาวัลย์นี่มันกินได้เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับเถาวัลย์นะครับผมเป็นเถาวัลย์น้ำนะครับผมมันก็มีหลายชนิดอยู่นะครับ ถ้าเราติดป่าแล้วเราไม่มีต้นกล้วยนะครับผมไม่มีต้นกล้วยแต่ว่าเราหาเถาวัลย์มีเถาวัลย์ขึ้นเยอะ ในทำนองนี้เราก็ไปตัดดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ แนะวิธีการตัดให้นะครับผมว่าตัดยังไงตัดยังไงดูยังไงนะครับผม เราสามารถที่ว่า จะนำน้ำมากินได้แก้ดับกระหายแรงต่างนะครับผมเดี๋ยวก็ ไปดูกันนะครับว่ามีเถาวัลย์แบบไหนชนิดไหนบ้างรูปแบบหน้าตายังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ ดูพี่น้องผมให้พี่น้องดูนะครับผมน้ำใสกลิบเลยดูน้ำใสปิ๊งเลยล้นเลยนะครับผมนี่ไม่มีการเติมนะครับพี่น้องดูอ่ะมันออกมาเต็มเลยนะครับนี่ ล้นไหลออกทางนี้ ล้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผมดูแล้วล้น นี่ ล้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูเถาวัลย์กันต่อนะครับผม ไปเราก็เดินเข้าในป่าไปดูเถาวัลย์กันต่อนะครับ นี่หวายก็เยอะนะครับพี่น้องหวายนี่เยอะ นี่เยอะเลยหวายเราก็สามารถที่ว่า เอายอดหวายมากินได้เหมือนกันนะครับผมนี่เยอะหวายขึ้นเยอะเลยนี่พี่น้อง ดู เหมือนกับป่าเต็งรังอะนะครับ นี่ยอดหวายแบบนี้ นี่เป็นยอดของมันนะครับผม เราก็สามารถที่ว่าเอามาทำกับข้าวได้นะครับผมเอามาแกงเปลือกแกงอ่อมอะไรต่างๆได้หมดนะครับโอ้ยโอ้ยโดนแทงแล้วพี่น้องโอ้ โอ้ตาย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 ดูพี่น้องอุ้ย ดูตำผมตำติดอยู่โอ้ย โอ้ ดูพี่น้อง โอ้แทงกางเกงทะลุเลย นี่โดนกันไปหลายเล่มเลย โอ้ หวายนะครับผมอันตรายนะครับอันตรายถ้าเราไม่ระวังนี่นะครับอันตรายมาก โอ้ย ตำขาผมติดอยู่เลย โอเคเดี๋ยวผมปลดน้ำก่อน นี่นะครับผมก็ ป่านะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับพี่น้อง นี่ นะครับก็เถาวัลย์เยอะเลยนะครับผม แบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็ไหลเหมือนกันแบบนี้น้ำก็มีนะครับ นี่แบบแบนๆแบบนี้ก็มี นะครับผม นี่แบนๆแบบนี้ก็มีนะครับ นี่จะเป็นเถาอย่างนี้ก็ มีนะครับแต่น้ำมันไม่เยอะนะครับผมน้ำไม่เยอะ เถาแบนๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะตัดให้พี่น้องดูนะครับผม นะครับพี่น้องก็ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดให้ดูนะครับผมว่าวิธีการตัดแบบไหนนะครับผมเถาแบบนี้ก็น่าจะมีนะครับผมเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับ จุ๊บ นี่ จุ๊บ นี่เป็นไงพี่น้องไหลออกมาแล้วเห็นไหม
อืม
นี่ เห็นไหมครับ
จ้าชัดเจนเลยจ้า
เห็นไหมนี่ไหลออกมาแล้ว แบบนี้ก็มีนะครับผมแบบนี้นี่ น้ำแบบนี้ก็มีกินได้ด้วยนะครับ นะครับผมแต่ถ้า ไม่ใจร้อนนะครับผมถ้าไม่ใจร้อนนี่คือเราเอาขวดมารองตั้งไว้ได้นะครับการตัดนี่เราก็ต้องตัดอย่างนี้นะครับผมถ้า ตัดอย่างนี้มันก็จะไม่ไหลนะครับมันก็จะไม่ไหลเราต้องตัดหัวตัดท้ายนะครับมันถึงจะไหลนะครับผมนี่ ต้องตัดหัวตัดท้ายมันถึงจะไหลนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแบบนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูอีกแบบหนึ่งไอ้แบบนี้แบบแบนๆนะครับผมแบบแบนๆนะครับก็สามารถกินได้เหมือนกันนะครับผมกินได้ด้วยนะครับแต่อย่าไปกินเถาวัลย์นะครับกินน้ำของเขานะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวก็ ไปดูอีกแบบหนึ่งนะครับผมไป เดี๋ยวผมตัดให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับตัดให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ว่าไอ้แบบแบนๆนี่ ตัดให้ดูอีกชิ้นหนึ่ง นี่ พี่น้องดู
โอ้ไหลไหลโจกเลย
นี่
โอ้
เห็นไหม
ไหลโจกเลย เตาะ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 เลย
นี่ หาขวดหาอะไรมารองได้เลยนะครับผมหาขวดหาอะไรมารองได้เลยเห็นไหม
เห็น
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูอีกแบบนึงนะครับผมแบบนี้แบนๆนะครับแบบแบนๆก็มีเดี๋ยวไปดู อีกอย่างสองอย่างนะครับแต่ผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะครับว่าเป็นเถาวัลย์อะไรนะครับแต่ดูแบบอย่างตามที่ว่าได้ฝึกมานะครับผมก็จำมาเหมือนกันนะครับจำมาเหมือนกันตอนที่ฝึกมานะครับผมฝึก การดำรงชีพในป่าในการเป็นทหารต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมอีกแบบนึง นะครับผมพี่น้องก็ <coughs> เจ้าเข้ามาอีกจากลองนะครับก็โอเคนะครับผมก็มาเจอแล้วอีกแบบหนึ่งนะครับผมแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราอยู่ข้างคลองแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องตัดเถาวัลย์นะครับเรากินน้ำในคลองได้นะครับผมแต่ถ้าเราไม่มีคลองนะครับมาเจอเถาวัลย์แบบนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะตัดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับว่าต้นแบบไหนนะครับผม ไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าต้นแบบไหนนะครับ นี่ต้นก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ต้นของเขา เป็นเถาอย่างนี้นะครับ นี่เถาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับผม แต่ขอย้ำนะครับ ถ้าอยู่ข้างคลองนะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดน้ำจากเถาวัลย์มากินนะครับเอาน้ำในคลองมากินได้เลยนะครับ ผมแบบนี้ก็สามารถกินได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ในป่าไม่มีคลองนะครับ ผมไม่มีคลองไม่มีคูน้ำไม่มีแหล่งน้ำนะครับ เราก็สามารถที่ว่าเอาเถาวัลย์แบบนี้ตัดเถาวัลย์แบบนี้มากินได้นะครับ ผมโอเค เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ ว่าน้ำมันไหลจริงไหมนะครับ นี่เถานี้เลย พี่น้องดู
ไหลแล้ว
น้ำก็ไหลนะครับเถานี้ก็ไหลแต่ถ้าให้ดีนี่คือมีด นี่มันถ้าดีมีดจะเล่มใหญ่กว่านี้นะครับ จะดีมากเลย ถ้ามีดเล่มใหญ่นี่เราจะตัด ครั้งสองครั้งขาดนี่ยิ่งดีเลยนะครับ ผม ตัดครั้งสองครั้งขาดนี่ยิ่งดีเลยนะครับ ถ้าเราตัดหลายทีกว่าจะขาดนี่น้ำมันดูดลงนะครับ ผม มันจะดูดลงหมดนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำมันจะไม่ไหลเหมือนกับ เถาเมื่อกี้นะครับ ผม นี่นะครับ ผม ก็ไหลอยู่นะครับแต่ไหลน้อย ไหลน้อยมากเลยเถานี้ นะครับ เรามาดูเถาต่อไปนะครับ ผม นี่เถานี้ นะครับเถานี้นี่ไหลเลยนะครับผม
ไหลดีไหลดี
เห็นไหมครับ นี่ สามารถกินได้นะครับผมสามารถกินได้ นะครับ นี่เห็นไหมครับพี่น้อง ดูพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับถ้าเราตัด ขาดแบบนี้นะครับผมมันจะไม่ไหลนะครับถ้าเราตัดขาดแบบนี้เราต้องตัดอีกท่อนหนึ่งนะครับผม ท่อนล่างท่อนบนตัดสองท่อนมันถึงจะไหลนะครับผม ดูผมจะตัดให้ดูอีกทีหนึ่ง เถานี้ เห็นไหมครับ มันจะไม่ไหลนะครับผมแต่เมื่อเราตัด ขาด เมื่อเราตัดขาดสองท่อนนะครับผม ตัดขาดสองท่อนน้ำมันจะไหลนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเถาต่อไปนะครับ นะครับพี่น้องก็เถาแบบนี้ก็ได้นะครับเถาแบบนี้ก็ได้หมดนะครับผมเถาวัลย์เยอะแยะนะครับเป็นเถาวัลย์น้ำนะครับนี่ก็เป็นเถาวัลย์น้ำหมดนะครับผม แต่ผม ตัดให้พี่น้องดูไม่ได้แล้วนะครับผมมีดมันไม่คมนะครับ มีดมันไม่คม นะครับผมต้องใช้มีดคมๆหน่อยมีดอันใหญ่ๆหน่อยนะครับผม ไอ้มีดของผมนี่ อันเล็กนิดเดียวดูพี่น้อง แล้วมันตัดกว่าจะขาดนะครับผมมันตัดยากนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็พี่น้องได้ดูกันไปบ้างแล้วนะครับผม แต่ต้องดูนะครับผมว่าเถาวัลย์ที่เราตัดนี่มันตายหรือไม่นะครับผมถ้าเป็นเถาวัลย์ที่ว่าตายแล้วน้ำมันจะไม่ออกนะครับผม นี่ ผมให้ดูตัวอย่างนะครับผมถ้ามันเป็นยางแบบนี้นะครับไม่ได้นะครับพี่น้องถ้าเป็นยางนี่ ถ้าเป็นยางขาวๆแบบนี้นี่ ตัดแล้วยางมันออกขาวๆแบบนี้ไม่ได้นะครับผมกินไม่ได้นะครับอันตรายนะครับผม แต่ถ้ามันไม่มียางตัดแล้วไม่มียางนี่โอเคเลยกินได้นะครับ ผมแนะนำให้นะครับผม นี่ยางมันจะออกขาวๆแบบนี้นะครับ ยางจะออกขาวๆแบบนี้นี่คือกินไม่ได้นะครับผมถึงแม้ว่าตัดออกมาแล้วน้ำจะไหลนะครับ น้ำจะไหลแต่ก็กินไม่ได้นะครับผมกินไม่ได้อย่าไปเสี่ยงนะครับอันตราย แต่ถ้าไม่มียางนะครับผมตัดแล้วน้ำไหลไม่มียางนี่โอเคกินได้เลยนะครับผมนี่ แบบนี้ได้นะครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าได้ท่อนใหญ่ๆน้ำมันจะไหลแรงกว่านะครับผม ก็โอเคนะครับไป เดี๋ยวเราก็ไปกัน นี่ดูบ่องเพชรนี่ โอ้ ไม่ไหล
ไหลจ้า
<laughs> ไป นะครับผมก็ คลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายคนนะครับผมก็ เข้าป่านะครับต้องติดมีดไปด้วยนะครับผมมีดเดินป่านี่คือจะอันใหญ่กว่านี้อันนี้มีดทำครัวนะครับผมมีดอันเล็กๆนะครับแต่ถามว่าถ้าไม่มีมีด จริงๆนะครับมีดแค่นี้ก็ใช้ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะเสียเวลาหน่อยนะครับผมนี่ จะตัดบ้างจะถ่ายคลิปให้พี่น้องดูบ้างมันลำบากนะครับผมก็ต้องมีตากล้องด้วยนะครับมีดอันเล็กด้วยนะครับผมมัน ก็ยาก โอเคนะครับก็หวังว่า คลิปนี้นะครับผมหวังว่าคงจะ มีประโยชน์กับพี่น้องหลายคนนะครับผมก็เถาวัลย์มันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับผมมีหลากหลายรูปแบบ แต่ที่แน่ๆนะครับผมคือไอ้ถ้าเราตัดแล้วนะครับผมตัดแล้วมันจะออกมาเป็นยางขาวๆนะครับผมอย่าไปกินเด็ดขาดนะครับผม มันจะอันตรายนะครับผมจากที่ว่าช่วยยื้อชีวิตเรากินน้ำเถาวัลย์เข้าไปช่วยยื้อชีวิตเราไปได้อีกกลายเป็นว่าซ้ำเติมชีวิตเรา ให้มัน หมดสภาพเร็วกว่าอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือถ้าเป็นยางนะครับเป็นยางนี่คือเราอย่าไปกินเด็ดขาดถ้าเป็นยางขาวๆนะครับถ้าตัดแล้วไม่มียางนะครับผมเราก็สามารถเอามากินได้นะครับ ถ้าให้ดีนี่มีดนี่ได้มีดเดินป่านี่คือจะดีมากเลยนะครับผมอันนี้นี่คือ เป็นมีดทำครัวนะครับผมก็ติด เชือกเลาะผมมาเฉยๆนะครับผมไม่ได้กะว่าจะเอามาเดินป่านะครับผมก็มารอบนี้นะครับก็ออกมารีบๆไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง ที่ว่าเดินป่าหาของป่าได้หลายคนเลยผมเชื่อเหลือเกินว่า คนที่เดินเข้าป่าหาของป่านะครับต้องติดของมีคมไปแน่นอนนะครับผมไม่มีดหรือว่า ไม่ว่าเป็นมีดหรือว่าเป็นพระก็แล้วแต่นะครับผม แบบว่าตัด ถ้าการตัดเถาวัลย์นะครับผมตัดชุบเดียวขาดชุบเดียวขาดนี่ยิ่งดีเลยนะครับผมน้ำยิ่งไหลโกรกเลยนะครับแล้วก็ยิ่งได้ท่อนใหญ่ๆเท่าแขนอะไรแบบนี้โอ้ยน้ำได้เป็นขวดเลยนะครับพี่น้อง แต่ก็การตัดนะครับผมการตัดก็เหมือนกับที่ผมแนะนำให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมก็ การตัดก็ตัดสองท่อนนะครับผมตัดหัวตัดท้ายนะครับถ้าเราตัดให้มันขาดแค่ครั้งเดียวนะครับผมน้ำมันจะไม่ไหลนะครับเราตัดครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ไปตัดท่อนบนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัดสองครั้งให้เหมือนกับที่ผมเอาให้พี่น้องดูแบบนั้นน้ำจะไหลดีนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมหวังว่าคลิปของผมคงจะเป็นประโยชน์ให้ใครหลายคนนะครับผมไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ่าคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ